ทุกคนสวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำ challenge ห้ามกลัวนะครับ ซึ่งเป็น challenge ที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่แต่ก็มาลองดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมขอท้าให้ทุกคนดูคลิปนี้แบบเต็มจอ แล้วก็ทำ challenge นี้ไปด้วยกัน โอเคนะครับ ห้ามทิ้งกันนะ ถ้าพร้อมแล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็ใส่หูฟังปิดไฟ แล้วก็ไปดูด้วยกันเลยครับ มาครับทุกคน มันกำลังจะมาแล้ว กำลังจะมาแล้วครับ ตกใจ ทำไมมันน่ากลัว เออทำไมมันน่ากลัวจังอะ ขนลุก มี อ่ะ อืม ทุกคนมันน่ากลัวมากอะทำไมอะ อืม ขนลุกขนลุกครับทุกคน ขนลุกจริง ไม่ไม่ไม่ตุ้งแช่ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ โอ้ยแจ้งเตือนอะไรเนี่ย ดูเสียงน่ากลัวจังอะ เสียงมันดูหลอนน่ะ โอ้ยจบสักที สแกเมื่อ เออ อ๋อ อันนี้เป็นฉากในหนังนะครับทุกคน ซึ่งส่วนใหญ่เคยดูมาแล้ว เพราะงั้นจับได้ Scary นะ อืม ทำไมไม่มีภาพขึ้น ตกใจเลย เสียงกรีดเมื่อกี้ มันน่ากลัวจัง อะไรอ่ะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันอ่ะ
Tired of this. Get out of my house.
ทุกคนมันน่ากลัวจังอ่ะขนลุกไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ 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 โอ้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  อืม โอเค พอรับได้ หืม ดู จะไม่มีอะไรพุ่งมาใช่ปะ
Paige!
เออ
Paige! Paige. Oh, shit.
เฮ้ยผู้หญิงเมื่อกี้หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยครับทุกคน คือเหมือนตุ๊กตามากอะเมื่อกี้โอ้โอ้โอ้ หม้อลอย Test test อะไรวะ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน หัวใจแทบวาย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสั้นไปนิดนึง ก็เดี๋ยวคลิปหน้าขออีกคลิปหนึ่ง <laughs> มาทำ challenge ห้ามกลัวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกกลัวไปหมด สั่นไปหมดแล้วตอนนี้ คือแค่คลิปสั้นแค่นี้บางอันไม่มีรูปด้วย คือยังขนลุก แล้วก็สั่นขนาดนี้แล้วไม่อยากจะพูดเลยว่าอันต่อไปเนี่ยมันจะยังไงนะครับ ก็ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้หนักจริงๆหนักมากๆยิ่งฉากผีคุณยายที่มาแห่ตอนท้ายเมื่อกี้คือโอ้ยหัวใจแทบวายนะครับ ยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ